คุณก็ต้องเข้าใจอาการของศูนย์นี่ให้ได้เอาล่ะคุณจะใช้ภาษาหรือคุณจะตีทิ้งภาษาก็ตามอาตมาจำเป็นต้องใช้ภาษาอธิบายศูนย์ก็คือศูนย์ใช่ไหมคุณทำอาการอารมณ์ศูนย์ให้ได้สินะ และคุณก็ต้องอ่านสภาวะด้วยสภาวะศูนย์คือศูนย์อะไร ศูนย์เว่งวางวางเวง มันก็ไม่ได้เรื่อง ศูนย์จากกิเลส ศูนย์จากกิเลสของพระพุทธเจ้าสอนนั้นให้มีลำดับ กิเลสหยาบคุณก็ศูนย์ได้แล้ว แม้มันมีอยู่ในโลกคุณไม่นี่แหละคือธรรมชาติมันเกิดอยู่ มันมีในโลกมันกระทบสัมผัสอะไรเราเราก็ศูนย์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  หยาบ ละเอียดยิ่งขึ้นละเอียดยิ่งขึ้นคุณก็ศูนย์ได้อีกศูนย์ได้อีกศูนย์ได้จนกระทั่งละเอียดสุดเลย เป็นอรูปขั้นสุดท้าย คุณก็ศูนย์ได้ คุณก็เป็นอรหันต์ เอาเอาแค่นี้ก่อนก็แล้วกัน บุคคลชั้นไหนถึงจะละเมถุนได้ครับ เอาเอาความนิยามคำว่าเมถุนก่อน คำว่าเมถุนแปลว่าคู่คนคู่ คนคู่ขยายความอีกก็หมายความคุณยังมีเพศสัมพันธ์กับคนคู่ คุณยังมี พฤติกรรมของเพศสัมพันธ์อยู่ นี่เรียกว่าเมถุน คนที่จะละเมถุนคือไม่มีไม่ไม่มีเพศสัมพันธ์ได้แล้ว นะ ก็ก็เริ่มตั้งแต่ สกิทาคามีมาเรื่อยๆเริ่มฝึกตนละมาละมา จนกระทั่งมาเข้าเขตอนาคามี นะมาเข้าเขตอนาคามี คุณก็จะลด ลดการสัมผัสแตะต้องทาง กาย กายไม่ไปสัมผัสกับ เพศอีกเพศหนึ่งแล้ว สัมผัสนี่ก็หมายความว่ามีเพศสัมพันธ์ด้วย คุณก็ไม่ไปมีเพศสัมพันธ์กับอีก เพศหนึ่ง แต่คุณไม่มีเพศสัมพันธ์กับอีกเพศหนึ่งแล้วคุณยังมี อารมณ์กามอารมณ์เพศอารมณ์ราคะของคุณ มันไม่เป็นกามราคะที่จะต้องไปแสดงข้างนอก กับเพศอีก คนหนึ่งแล้ว อีกเพศเพศต่างเพศ ไม่แล้ว แต่คุณยังมีอาการจะมีอาการหรือการกระทำอย่างไรก็แล้วแต่ ที่คุณยังมีราคะ เรียกว่ารูปราคะอรูปราคะ อยู่ คนนี้ ถือว่า ถ้าคุณไม่มีละเรื่องเพศสัมพันธ์ กับบุคคล ที่สอง เรียกว่าเมถุนนี่มีสองคน คุณไม่แล้ว คุณมีละอายคุณมีความละอายต่อโลก แน่นอนคู่คู่ที่คุณสัมพันธ์คุณไม่อายเขาหรอกคุณจะอายต่อโลกคุณจะอายต่ออะไรนี่เรียกว่าหิริโอตตัปปะ ละอายมากจนถึงขั้น โอตตัปปะ คุณก็เด็ดขาด คุณก็ไม่มีแล้วคู่เพศสัมพันธ์แต่คุณยังมีราคะ คุณก็อาจจะทำเฉพาะตน จะวิธีใดก็ตามแต่ นะคุณก็ทำ ชัดๆก็คือคุณจะต้องมีอารมณ์การสำเร็จความใคร่ว่างั้นเถอะ สำหรับตนอยู่ คุณก็ต้องเรียนรู้ความใคร่อยากอาการราคะพวกนี้ต้องเรียนรู้ลด ลดละนะไม่ใช่ลดรู้รสมันด้วยคุณจะไปหลงมันทำไม จนกระทั่งคุณไม่มี อาการกรรมกริยาของความอยาก ที่เรียกในภาษาว่าตัณหาก็ตามกามก็ตามความใคร่อยาก มันไม่มีกามไม่มีกามตัณหาอันนี้ กามตัณหาคุณลด รูปราคะ นะกามตัณหาหรือกามราคะลดรูรูปราคะ เหลืออยู่ข้างในก็ลด ลดลดเหลือบางเบา คุณก็ไม่ต้องไปทำ ไม่ต้องมีอารมณ์หรือไม่ต้องมีอาการอรูปอรูปราคะนี่มันเป็นเฉพาะอารมณ์และอาการอยู่ในจิต เป็นอยู่ในสัญญาฟุ้งเฟ้อไป แล้วก็ไอ้สัญญานี่แหละหลอกคนเก่งนักเพราะมันเป็นความจำยิ่งคุณมีประวัติมี เหตุปัจจัยที่คุณเคยผ่านมาอะไรต่ออะไรคุณก็ฝันรู้สัญญาเอาสัญญามาคิดมาบนมานี่แหละตัวร้าย นะที่พระพุทธเจ้าเคยปรารภกับพระอานนท์ไอ้สัญญานี่มันเลิกอยากได้ยากนานเกินอะไรอย่างเงี้ยนะ นะเรียนรู้ดีๆอนาคาริกะ ปรารถนาให้พ่อครูแสดงธรรมหรือแสดงทัศนะเกี่ยวกับครูบาบุญบุญชุ่ม ที่มีผู้คนเผยแพร่และแชร์คลิปการออกจากบำเพ็ญ ในถ้ำปีสามปีสามเดือนสามวันในช่วงนี้ฟัง อาตมาไม่ค่อยได้ติดตามข่าวคราวครูบาบุญชุ่มเท่าไหร่แต่ก็พอได้ยินพูดพูดพาดพิงอะไรตามกระแสสังคม บ้าง นะผ่านผ่านตาไม่ได้ไปดูอะไรนะเพราะว่า อาตมาถือว่าการบำเพ็ญอย่างครูบาบุญชุ่มนั้นเป็นมิจฉาทิฏฐิ ขออภัยที่พูดตรง เป็นมิจฉาทิฏฐิคือยังเป็นลูกศิษย์อารานดาบสลูกศิษย์อุทกดาบสอยู่เป็นนั่งสะกดจิตเป็นนั่งหลับตาทำหลับตาทำเป็นพระป่าทำเป็นพระคือมันเป็นมิจฉาทิฏฐิที่มันเป็นความเสื่อมของศาสนาพุทธแล้วคนไทยก็ยังนับถือความเสื่อมอันนี้กันอยู่เยอะ มันก็ยังแก้ไขมาได้อาตมาพยายามนำพาให้สัมมาทิฏฐิให้เจริญขึ้นมาได้บ้างไม่มากเลย ยังมีผู้ที่ยังไปหลงจมอยู่ในมิจฉาทิฏฐิอยู่ในเรื่องของลัทธิ ที่มันเป็นลัทธินอกรีตเป็นดีรถี นั่งหลับตาสมาธิหรือออกป่าออกเขาออกทุ่งออกถ้ำอะไรพวกนี้ มันเป็นลัทธิของพระป่าศาสนาพุทธไม่มีพระป่า ศาสนาพุทธเป็นศาสนาพระบ้านเป็นศาสนาสังคม เป็นศาสนาแก่มวลมนุษยชาติไม่ใช่ศาสนาคนเถื่อน ไม่ใช่แม่มิลักขชนแต่เป็นอาริยักเป็นอาริยกะชน เป็นคนอาริยะไม่ใช่คนมิลักขะ นะขออภัยนะอาตมาพูดนี่ไม่ได้พูดเพื่อความแตกแยก ไม่ได้ไปข่มไปว่าอะไรพูด สัจ แจกแจงสัจธรรมให้ฟัง ว่ามันมีลักษณะแตกต่างกันอย่างนี้ไม่ตรงทาง มันเป็นอิทธิปาฏิหาริย์เป็นอาเทศนาปาฏิหาริย์ ที่มันผิดคำสอนของพระพุทธเจ้าแต่มันเป็นหลงในความเก่งแบบนั้นมันมันก็ช่วยคนแต่มันไม่ไปนิพพาน มันเป็นเดรัจฉานวิชา นะเป็นทางเป็นวิชาที่ขวางทางนิพพาน นะเพราะงั้นผู้ที่ปรารถนานิพพาน ก็หยุดสนใจแต่มันห้ามไม่ได้หรอกเพราะว่ามันคนเข้าใจง่ายเห็นเห็นรูปธรรม เห็นอะไรอะไรง่ายแต่ยังอาตมาพูดเป็นนามธรรมมันลึกซึ้ง นะมันยาก มันก็เป็นไปตามสัจจะ ก็ค่อยๆไปนะอาตมาก็ไปเร่งรัดเอาไปยากสำหรับ ความเป็นความลึกซึ้งนี่มันก็เป็นไปตามสัจธรรมอนุสาสนีปาฏิหาริย์เป็นศาสนาเป็นปาฏิหาริย์ตามคำสอน ปฏิบัติได้ มันรู้เนื้อหามันรู้ มันรู้ธรรมตามคำสอนของพระเจ้าให้ได้อันนี้อันนี้เป็นสัจธรรมที่ควรสนใจ นะ ซึ่งเป็นสิ่งที่ แหมมันมันมันยากนะที่จะ มันเป็นรูปธรรมที่ละเอียดลึกซึ้งกันนะคัมภีราตุตสาตุลนุโพธาจริงๆนะ คำว่าสุขและทุกข์ที่บัญญัติขึ้นพูดบัญญัติขึ้นพร้อมกันกับการเกิดขึ้นของสุขและทุกข์ใช่ไหม กำลังจะอธิบายว่าเกิดเป็นสัตว์ ตั้งแต่เซลล์เดียวนี่มันก็เกิดเป็นทุกข์และสุขแล้ว เซลล์เดียวมันก็เกิดสภาวะคู่อันนี้แล้ว จนกระทั่งมันหลงสุขนะ จากเซลล์เดียวก็หลงสุขมาจนกระทั่งกลายเป็นสัตว์หลายเซลล์ล้านล้านเซลล์จนกระทั่งมาเป็นคน แล้วสัตว์เดรัจฉานมันไม่เรียนเรียนรู้ไม่ได้หรอกแยกสุขแยกทุกข์แล้วมันจะเอาแต่สุขตามที่มันชอบสุขคืออารมณ์ที่ตนเองชอบ ตัวเองใคร่อยาก ทุกข์คืออารมณ์ที่ไม่ชอบมันก็จะผลักทุกข์อยากได้สุขทั้งนั้น คนทุกคนก็เหมือนกัน ที่ยังไม่มีคุณธรรมทางโลกุตตรธรรม แม้แต่ทางศาสนาเทวนิยม ก็ไล่แย่งสุข แม้แต่ ทักษิณชินวัตร ก็ไล่แย่งสุขแม้แต่ธรรมชโย ก็ไล่แย่งสุข ไม่ได้เข้าใจทุกอริยสัจที่จะเลิก เพราะฉะนั้นเขาก็พยายามที่จะเลี่ยง แต่เขาก็ยิ่งทุกข์ซับทุกซ้อนทุกซับทุกซ้อนโดยอาศัยทั้งทรัพย์สินเงินทองอิทธิพล บริวารอะไรต่างๆนานา รองรับเขาไว้เหมือนกับเขานั่งนอนอยู่บนฟูกที่หนา ต้องไม่รู้กี่ชั้น คล้ายๆอย่างนั้น แล้วก็นึกว่าเขาเองเขาพ้นทุกข์ เปล่า ยังไม่ได้ดับเหตุแห่งทุกข์ตามปรมัตถสัจจะอะไรเลย นะเพราะงั้นพวกนี้ยังอีกนานหลายชาติแล้วก็วิบากที่เขาก่อ ไปเป็นของตนที่ไปเอาใช้บำเรอตนเองนะอีกนาน ขออภัยต้องบอกเป็นล้านล้านชาติ ที่เขาจะต้องรับวิบากพวกนี้อีกต่อไป ถ้าเขาไม่จบอันนี้นะเขายังจะสะสมสิ่งที่เขานึกว่าหลงว่าเขาสุขไปอีกนานเขายิ่งยิ่งสะสมชาติที่จะเกิดลงไปนรกอีกไม่รู้กี่ ชั้นต่อกี่ชั้น มันจะซับซ้อนอย่างนี้ คุณว่าคุณได้สวรรค์มากสวรรค์เกนะนรกที่มันยิ่งจริง สวรรค์ยิ่งเกนรกยิ่งจริงนี่แหละ คุณก็จะได้ มันคู่กันนะ สวรรค์ยิ่งเก๊นรกยิ่งจริง สวรรค์ยิ่งเก๊ ขึ้นไปเท่าไหร่ นรกยิ่งจริงเท่านั้น เลิกเถอะสภาพคู่พวกนี้ สภาพสองพวกนี้เลิกเถอะ ถ้าไม่เลิกคุณก็ยิ่งจะจัดจ้านไป แยกสวรรค์กับนรกนี่ห่างกันห่างกันห่างกันขึ้นเรื่อยๆนั่นได้สินั่นแหละมันหลอกเราอย่างนั้นจริงๆมันหลอกอย่างนั้นจริงๆนะรู้สึกว่ายิ่งยินดียิ่งอะไรแต่มันจึงเป็นสัจธรรมที่ มันคนรู้ตัวไม่ง่ายถ้ามันง่ายมันก็มาเป็นอย่างพวกเราหมดอะเด้ <laughs> ก็ขยายความให้นิดหนึ่งว่าสุขกับทุกข์มันคนละอย่างกัน แม้ไม่สุขไม่ทุกข์มันก็คนละอย่างกัน แต่สุขกับทุกข์มันแยกกันไม่ได้ ถ้าจะแยกต้องเอาทิ้งทั้งหมด ทิ้งทั้งสุขทุกข์ก็จะเกิดความไม่สุขไม่ทุกข์ เพราะฉะนั้นคนจึงมาหาทางไม่สุขไม่ทุกข์ ด้วยวิธีเดียรถีเขาก็ทำได้เขาก็ไปดับสัญญา ไม่พิจารณาอะไร เป็นสัญญีสัตว์ เขาก็ไม่มีอารมณ์ที่จะสุขจะทุกข์ เขาก็หลงว่าอารมณ์จะสุขอย่างอาลานดาบสอุทกดาบส ทำหรืออย่างแบบที่มิจฉาทิฏฐิในศาสนาพุทธทุกวันนี้เยอะเลยนั่งสะกดจิตทำ ซึ่งไม่ใช่วิธีที่จะเรียนรู้ ดับเหตุคือดับกิเลสตัณหาอุปาทานดับจนหมดสิ้นอาสวะและก็หมดสิ้นทุกข์สุข ไม่ได้มาเรียนรู้ตรงตรงนี้ นะมันก็เลยไม่หมดได้นะ อ้าวคงพอสมควรสำหรับตอบอันนี้ข้อสองอริยสัจสี่ อริยสัจสี่มรรคมีแปดโพชฌงค์เจ็ด โพธิปัจจยโพธิปักขิยธรรมสามสิบเจ็ด การพ้นทุกข์เราไม่ต้องเรียนเราไม่ต้องเรียนภาษา จะพ้นทุกข์ได้ไหม คือไม่รู้คำสอนเลยคุณจะต้องเข้าใจความหมายของภาษา ความหมายถ้าคุณจะไม่ใช้ไม่อาศัยพยัญชนะไม่อาศัยภาษาเลย อ่านเข้าไปที่อารมณ์เอง เข้าใจเองนั้น มันเป็นไปได้ยาก เพราะฉะนั้นในคำสอนของพระเจ้าจึงต้องมีคำตรัส ต้องมีคำพูดต้องมีคำกล่าวสื่อเข้าไปถึงสภาวะ เพราะฉะนั้นคุณตีทิ้งคำตรัสคุณตีทิ้งคำพูดคุณตีทิ้งภาษา แม้ ภาษายังมีภาษาใบ้ภาษามือภาษาอะไรเลย ภาษาอาการ นะ ไม่ได้คุณไม่ใช้ภาษาไม่ใช้สื่อพวกนี้ไม่ได้สภาพสองทิ้งไม่ได้ ต้องมีพยัญชนะและสภาวะธรรมสองอย่างนะอย่าไปตีทิ้งนะมันไม่ไม่ไม่เห็นหน้าตีทิ้งตรงไหนศึกษาที่ศึกษาดีๆไปตีทิ้งทำไม คุณเองคุณยังไม่ได้เป็นพระพุทธเจ้าคุณจะพยายามเป็นให้เป็นพระพุทธเจ้าตรัสรู้เองเลยโดยไม่ต้องไปเรียนรู้เลย ตาม ภาษาตามลำดับตามอะไรไม่ต้องมันเป็นไปไม่ได้คุณจะพูดไปไอ้สิ่งที่เป็นไปไม่ได้ ไม่รู้จะไปพูดกับคุณยังไงตอบไงสิ่งเป็นไปไม่ได้มาถาม มัน ตอบไม่ได้สาม เพราะมีคำตรัสว่าสิ่งเหล่านี้เหล่านี้มีอยู่แล้ว <laughs> ตถาคตจะบังเกิดขึ้นหรือไม่บังเกิดขึ้นก็ตาม สิ่งเหล่านี้มีอยู่แล้วนะหมายความว่า พระพุทธเจ้ามีมาแล้ว สิ่งที่ตรัสรู้ทั้งหลายมีอยู่แล้ว เพราะจะมีพระพุทธเจ้าองค์ใดมา ตรัสรู้อีกหรือไม่ตรัสรู้อีกสิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้มีมาแล้วเพราะไม่มีใครสามารถรู้จักพระพุทธเจ้าองค์แรก จะมี แต่สิ่งเหล่านี้เป็นสัจจะความจริง เอางี้ ถ้าคุณเข้าใจ แม้อันนั้นว่าได้คุณพยายามปฏิเสธภาษาซะด้วยอาตมาก็ต้องจำเป็นต้องใช้ภาษาอีกแหละ คุณว่าศูนย์มีไหม คุณก็ต้องเข้าใจอาการของศูนย์นี่ให้ได้เอาล่ะคุณจะใช้ภาษาหรือคุณจะตีทิ้งภาษาก็ตามอาตมาจำเป็นต้องใช้ภาษาอธิบายศูนย์ก็คือศูนย์ใช่ไหมคุณทำอาการอารมณ์ศูนย์ให้ได้สินะ และคุณก็ต้องอ่านสภาวะด้วยสภาวะศูนย์คือศูนย์อะไร ศูนย์เว่งวางวางเวง มันก็ไม่ได้เรื่อง ศูนย์จากกิเลส ศูนย์จากกิเลสของพระพุทธเจ้าสอนให้มีลำดับ กิเลสหยาบคุณก็ศูนย์ได้แล้ว แม้มันมีอยู่ในโลกคุณไม่นี่แหละคือธรรมชาติมันเกิดอยู่ มันมีในโลกมันกระทบสัมผัสอะไรเราเราก็ศูนย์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  หยาบ ละเอียดยิ่งขึ้นละเอียดยิ่งขึ้นคุณก็ศูนย์ได้อีกศูนย์ได้อีกศูนย์ได้จนกระทั่งละเอียดสุดเลย เป็นอรูปขั้นสุดท้าย คุณก็ศูนย์ได้ คุณก็เป็นอรหันต์ เอาเอาแค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะมันจะสวัสดีครับกับผมวงเล็บกลันอยู่ขออนุญาตส่งข้อความในนี้นะครับ เนื่องจากกระผมได้มีโอกาสฟังธรรมและคำถามของคุณเดชาในคลิปวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคม ที่ผ่านมาเนื่องว่าพ่อท่านคือ เนื่องว่าพ่อท่านคือพระสารีบุตรกลับมาสืบทอดพระพุทธศาสนา ในฐานะพระโพธิสัตว์ทำงานนั้น กระผมมีคำถาม เพียงไม่กี่ข้อซึ่งอาจจะอิงกับพระสูตรของทางฝ่ายมหายาน กราบสวัสดีกราบสวัสดีพ่อท่านและผู้บำเพ็ญในสันติอโศกทุกท่านหนึ่ง รบกวนพ่อท่านอธิบายขยายความว่าโดยเรื่องปรัชญาปร ปารมิตาหฤทัยสูตร วงเล็บเปิด ซึ่งว่ากันว่าเป็นพระสูตรที่พระมหาโพธิสัตว์อวโลกิเตศวร อธิบายให้พระสารีบุตรในเรื่องการบำเพ็ญซึ่งปรัชญาปารมิตา วงเล็บปิด ขอความนอบน้อมจงมีแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้ทรง ปรัชญาปารมิตาอันประเสริฐวงเล็บเปิด มีผู้ทรงมีปรัชญาอันเป็นเหตุ ให้ข้ามถึงฝั่งแห่งพระนิพพาน ครั้งนั้นพระอวโลกิเตศวรโพธิสัตว์ ผู้ประเสริฐกำลังปฏิบัติปรัชญาปารมิตาอันสุขุมลุ่มลึก มองลงลึกเข้าไปในขันธ์ห้า แล้วเห็นว่า ขันธ์ห้าว่างจากสภาวสวะ
ครับ
อ่างห่างจากสวะภาวะ วงเล็บเปิดภาวะที่มีอยู่ด้วยตัวตนของมันเองวงเล็บปิด ดูดูก่อนสารีบุตร ในที่นี้ รูปคือความว่าง ความว่างคือรูป รูปไม่เป็นอื่นจากความว่าง ความว่างไม่เป็นอื่นจากรูป แม้เวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณก็เช่นเดียวกันนี้ ดูก่อนสารีบุตร ในที่นี้ ธรรมทั้งปวงมีความว่างเป็นลักษณะ ไม่มีการเกิดไม่มีการดับ ไม่มีความเศร้าหมองไม่มีความไม่เศร้าหมอง ไม่มีความบกพร่อง ไม่มีความเต็มบริบูรณ์ ดูกรสารีบุตร เพราะฉะนั้นในความว่างจึงไม่มีรูปไม่มีเวทนาไม่มีสัญญาไม่มีสังขารไม่มีวิญญาณไม่มีตาไม่มีหูไม่มีจมูกไม่มีลิ้นไม่มีกายไม่มีใจไม่มีรูปไม่มีเสียง ไม่มีกลิ่นไม่มีรสไม่มีสัมผัสไม่มีธรรมารมณ์ไม่มีจักษุธาตุ เปยานใหญ่แม้อาตมาว่าจะพูดต่อแล้วนะ เพื่อยานใหญ่คือ เอ่อ eternity นะไปได้เลย เท่าไหร่อีกก็ได้ไม่มีทั้งนั้นอะไรก็ไม่มีคุณก็เอาภาษาคำว่าไม่มีมาต่อไปได้อีกนับไม่ถ้วนอีกกี่ล้าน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 ไม่มีได้ ไม่มีมโนวิญญาณธาตุไม่มีอวิชชาไม่มีความดับอวิชชา ไปจบถึงไม่มีชรามรณะ ไม่มีความดับชรามรณะไม่มีทุกข์ไม่มีสุข ไม่มีนิโรธไม่มีมรรคไม่มีญาณไม่มีการบรรลุถึงไม่มีการบรรลุถึงนิพพาน ดูก่อนสารีบุตร นะ เพราะไม่มีการบรรลุนิพพาน ดังนั้นพระโพธิสัตว์ผู้ดำเนินตามปรัชญาปรินิปรมิตาจึงไม่พบอุปสรรคขัดขวางในจิตตนวงเล็บเปิดอจิตตตวรณะ วงเล็บปิด เมื่อไม่มีอุปสรรคขัดขวางพระโพธิสัตว์จึงข้ามพ้นความกลัว ข้ามพ้นความเห็นความเคลื่อน
คลาดเคลื่อน
ว่าความเห็นคลาดเคลื่อนในวิปลาสแล้วบรรลุถึงนิพพานอันสมบูรณ์ พระพุทธเจ้าทั้งปวงทั้งในอดีตปัจจุบันและอนาคต เมื่อทรงดำเนินตามปรัชญาปรมิปตาอันนี้แล้ว ต่างก็ได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณด้วยกันทั้งสิ้น ดังนั้น บุคคลควรทราบว่าปรัชญาปริมิตาเป็นมหามนต์ เป็นมหาวิทยามนต์เป็นมนต์อันยอดเยี่ยม เป็นมนต์อัน อันหาสิ่งใดเสมอเหมือนไม่ได้เป็นมนต์อันเข้าไปสงบระงับ ซึ่งทุกข์ทั้งปวง เป็นความจริงที่ไม่ผิดเพี้ยน มนต์แห่งปรัชญาปรินิมิตาจึงสมควรประกาศไว้ ดังนี้คเตคเตปรคเตคเตปรสัมมคเตโพธิ
ตัวห้า
สวาหา ไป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 ฝั่งโน้นกันเถิดไปฝั่งโน้นพร้อมกันเถิด โอ้โพธิสองคำถาม พระสูตรของทางมหายานว่าด้วยเรื่องของโพธิสัตว์ทำไมถึงไม่ได้รับการยอมรับมากนักในไทยเรา ตอบคนตรงนี้ก่อนเพราะไทยนั้นฉลาดกว่ามหายาน ไม่ได้รับคำทางมหายานไม่ได้รับคำยมไม่ได้รับการยอมรับเพราะว่าคนไทยฉลาด พระสูตรเหล่านี้เป็นคำจากพระตถาคตหรือไม่อย่างไร ตอบอีกพระสูตรเหล่านี้หรือว่าคำอธิบายเหล่านี้ล้วนเป็นของพวกยืดญาติยืนยานยาวยานจากอาจารย์ทั้งหลายที่เป็นมหาทั้งหลาย ก็เลยทำความเป็นมหาเนี่ยมากยาวมหามหามหามาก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 ต่อกันมาไกลแสนไกล นะ เช่นวิมลเกียรตินิเทศสูตรวัชรปรัชญานั่นแหละยกมาทั้งนั้นนะสูตรของมหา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 ไม่ใช่ของพระเจ้าทั้งนั้น ตัดทิ้งได้เลย นะเพราะงั้นมหายานนี้ก็คืออวโลกิเตศวรหรือมหายานนี่คือมหาที่ไม่เคยจบ ไม่มีบรรลุหรอกพวกมหา พวกมหาไม่มีบรรลุ พวกมหายานยานยานนี่ไปไม่มี มหาจะต้องลดมหาจุละ นะ สาม พุทธเกษตรมีอยู่จริงหรือเปล่าครับ มีอยู่จริงในคนโง่ ในคนที่หลงภพหลงชาติก็ไปสร้างพุทธเกษตรขึ้น ถ้าจริงนับเป็นสวรรค์หรือนิพพานได้หรือเปล่าครับนับเป็นนรก นับเป็นนรกของผู้ที่หลงพุทธเกษตร แล้วนรกนั้นมันหลอกว่าเป็นสวรรค์พุทธเกษตรหมายความว่าเป็นดินแดนของพุทธะที่มีพระพุทธเจ้าไม่รู้กี่พระองค์กองอยู่ตรงนั้น ก็เป็นมิจฉาทิฏฐิพระพุทธเจ้าท่านปรินิพพานไปทุกพระองค์ ไม่มีภพไม่มีชาติแต่คุณพิชาสร้างพุทธเกษตรด้วยบัญญัติภาษา ไปสร้างนิรมานกายเป็นภพภูมิขึ้นมาเอง แล้วคุณก็เอามาอธิบายหลอกคนโง่หลอกคนไม่รู้ เท่านั้นเอง กระผมพอจะได้มีโอกาสศึกษาพระสูตรทางมหายานมาบ้างเล็กน้อยขนาดเล็กน้อยนี่นะอาตมาว่าก็ยังเห็นชัดเจนแล้ว ซึ่งเกี่ยวเนื่องกับเรื่องพระโพธิสัตว์ ซึ่งกระผมไม่มีความสงสัยเลยที่ว่าสัตว์ทั้งหลายในวันหนึ่งจะต้องลุถึงอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ และในสัทธรรมปุณปุณธรกสูตร ไม่มีสระอินี่ปุณธรกสูตรพระพุทธพุทธองค์ก็ได้แสดงพยากรณ์แด่พระสาวกวงเล็บเปิดพระอรหันต์หลายพระองค์ว่าจะได้ตรัสรู้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าในการเบื้องหน้า กราบขอบพระคุณ สำหรับความรู้ครับ นะก็หมายว่า ความรู้ทั้งหลายแหล่นี่นะมันมีกรอบมีรอบของมัน ถ้าไม่มีกรอบไม่มีรอบของมันเปิดไปหมดเลยโล่งไปมันคือจะเป็นกลายเป็นมหายาน เปิดโล่งไปไม่มีที่กั้นที่ขีดเลยมันจะเป็นมหายาน นี่แหละอาตมาสงสารผู้ที่หลงความรู้ ผู้ที่หลงความรู้ความรู้มันไม่มีที่สิ้นที่สุดหรอก เพราะงั้นถ้าไม่ไปตัดกรอบสำหรับตนเองว่าเราจะต้องจบกิจของเราในกรอบนี้เช่นหนึ่งกรอบที่ ความดีและความชั่ว แล้วจบกิจได้ยัง ความดีคืออะไร ความชั่วคืออะไรตามสมมุติและสมมุติที่ว่านั้น ความดีความชั่วที่เป็นความผิดความถูกเนี่ย แม้แต่เรื่องของธรรมะเราก็จะต้องตัดกรอบของความธรรมะที่เป็นความผิดความถูก ให้ได้ ถ้าคุณยังเข้าใจความดีที่คุณยึด แล้วมันขัดแย้งกันกับอีกฝ่ายหนึ่ง ว่า อย่างนั้นไม่ดีหรอกอย่างนั้นมันยังโง่มันอย่างนั้นมันยังชั่วอย่างนั้นมันยังหลงมันอย่างนั้นมันยังไปไม่รอด มันจะเป็นอย่างนี้ บวกกับลบที่ภาษาสุดท้ายแล้วนี่มันก็จะอย่างนี้ทั้งนั้นเลย เป็นสิริมหามายา เพราะฉะนั้นถ้าไม่สามารถที่เข้าใจชัดเจนเลยว่า มาเอาสิ่งที่คุณเองคุณไม่เห็นด้วยสิ มาศึกษาสิ่งที่คุณไม่เห็นด้วยนี่ให้ได้ จนเข้าใจสิ่งที่ไม่เห็นด้วยนี่อ๋อคุณเห็นได้ ไม่เห็นด้วยนี่จนคุณเห็นได้ เออคุณก็จะรู้ว่าอ๋อ เนี่ยเราไปคล้องอยู่ตรงนี้ตรงที่เราไม่เห็นด้วยนี่เลยไม่เห็นได้ ถ้าคุณเห็นได้ โดยการเห็นด้วย จบ ใช้พยัญชนะสองตัวได้ก็ด้วยนี่พอแล้ว ก็เดี๋ยวจะวนอีกถ้าอาตมาเห็นด้วยคุณอยู่แล้วว่าคุณเองคุณยังผิดเห็นด้วยคุณอยู่แล้วคุณยังผิดแต่คุณไม่เห็นด้วยอาตมาว่าอาตมานี่ถูก คุณก็มาเข้าใจอาตมาถูกให้ได้อาตมาเข้าใจคุณว่าคุณถูกด้วยนะ ถูกของคุณที่มันผิดจากอาตมา